สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว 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 มาเอางัวนำเพิ่นละพี่น้องเอ้ย บาดนี่ มาเอางัวแล้ว มาเอางัวแล้ว มายายมา เออ ออกยูทูบไปพี่น้องพวกนี้ จารย์หลอยซื้องัวพี่น้องเอ้ย เอายายสมเจ้าเงิน นับใส่ให้เพิ่น เออ เอานับนำกัน นี่ละค่างัว ค่างัวพี่น้องเอ้ย อ้าว 16,000 พอดีเนาะ นับเรียบร้อย 16,000 บาท ว่าซั่นเพิ่นว่า อ้าว มันหมาน
ไปอยู่กับทางนั่นล่ะ
โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย โอ้ย เออ เอา
ทางนั่นน่ะ ไปเลี้ยง
มา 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 ค้ำคูณ ค้ำคูณ
ค้ำคูณนั่น เอา
ไปจูงมาได้จับเสือก โอ้ นายฮ้อยผู้อันขายให้คือบ่นี่เนาะ บ่นี่เนาะ เอา ค้ำคูณเด้อบาดนี้เด้อ
ไปอยู่นำบันจก
เพิ่นบาดเด้อ อยู่พุ่นก็ให้ค้ำคูณ
เอามาไว้หน้าพุ่นเฮาบาดนี้ ไป ไป นายฮ้อยเฮามาจับเข้าเบิ่งเจ้าน่ะ เดี๋ยวสิเอารถเชฟใบมา
โอ้ย เอารถมาใส่ เอารถจะดึงขึ้นรถ
ว่า เออ เอา เดี๋ยวไปเอารถมาใส่ไอ้สนะพี่น้องเอ้ย พูน พูนน่ะ พูน
มาเอาขึ้นรถโลด
เออ เอา โอเคสนะ เนาะ โอเค วางเงินแล้ว บ่เป็นหยังบาดนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ภารกิจทางนี้เนาะ ถ้าเอารถมาใส่บาดนี้ เอา โศกๆ มันหมานบาดนี้ อ้าว เว้าแล้วก็มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ถอยดากเข้ามาเลย เต้ เอาหน้าเข้ามาเลยบ่ ว่าไปสิถอยก้นเขา มาแล้วครับพี่น้องครับ งัวตัวนี้ไปเอามาตั้งแต่ของอ้ายครับ เอามาเป็นคู่กัน อันนี้งัวอ้ายครับพี่น้อง เอาไว้เป็นหมู่กัน เพราะว่าคันไปไว้ตัวเดียวมันสิฮ้อง มันสิบ่เป็นตาอยู่นะครับ ก็เลยเอาหางัวไปเป็นหมู่มันนะครับ อันนี้งัวอ้ายนี่ละนะครับ ยืมเพิ่นไปไว้เป็นหมู่มันก่อนนะครับ
โอ้ แม่ม่าน
แม่ม่าน แม่ม่าน นี่ละ เสียไปเป็นหมู่กัน งัวอ้ายนี่ละ งัวอ้ายงัวซ้ายนี่ละ ยืมเพิ่นซะก่อนสะดอก เอาไปไว้เป็นหมู่กัน ใส่ละลูกสาวข่อยเด้ อีแดงจ้าข่อยอยู่ไส อีแดงจ้าข่อย อีแดงจ้าข่อยอยู่ในคอกข่อย โอ้ ได้บ่เฮ็ดคอกเมื่อวานนี่ ก็เฮ็ดคอกใหม่สะดอก เฮ็ดแต่ซ้ำเนี่ย <laughs> โอ้ ออกมาลูกสาวข่อยบัดนี้ออกมา อีสาวน้อย อีสาวน้อย มา มา มาค้ำคูณลูกมา ไปอยู่นาเฮาพุ้น เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอง เจ้าน้อยก็สิได้เข้าใหม่และล่ะ มาลูกมา มาขึ้นรถมา มา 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 อีแดงต้อย อีแดงต้อย
อันนี้บ่ได้บ่ไป
เงี่ยวก่อน สันเงี่ยวก่อน ปวดเงี่ยวละ เงี่ยวใส่คอกละบัดนี้ มา ออกมา มาเดี๋ยวออกมา
เดี๋ยวง่วงงามไปเลี้ยงครับ
เออ ได้ง่วงงามคักยังวะ พี่น้อง พี่น้องมักน้ำหลายอยู่เด้ พี่น้องว่า อันว่า โอ้ งามงาม มักน้ำหลายอยู่พี่น้องนะ
สดสดเพิ่น เดี๋ยวง่วงมันสด
มา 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 มาดมมือดูนี่ ดมมือดู โอ้ ตื่น บ่ทันฮอดหน้าซื่อๆดอก เดี๋ยวก็ไว้รถก่อน
เนี่ยเดี๋ยวง่วงตื่น
โอ้ย อยากนอนบ่ เออ ยืน ยืน โอ้ย ง่วงบ่ได้สนเข้าเนาะ ถอยมาถอยมา ถาก่อนลูกถาก่อนเดี๋ยวจังขึ้นเดี๋ยวจังขึ้น เออ สิพามาอยู่หน้าพามาอยู่หน้า
โอ้ยของงามไปเลี้ยงเว้ย ทำไม ของงามไปเลี้ยง
แต่ของงามไปเลี้ยงเพิ่นว่า
มันก็ซ้ำเงินนั่นแหล้ว
เจ้าของเพิ่นว่ากันเพิ่นยังเสียดายอยู่เด้ผู้เพิ่นขายให้ก็ดีเพิ่นยังเสียดายจ่อยๆอยู่เด้ เจ้าของงัวผู้เพิ่นเอามา หั่นละต่างปันกันไปเลี้ยง
ซ้ำเงินน้อยๆแล้วเนาะ
เออซ้ำแม่สาวน้อยนี่ล่ะ นี่เอาอีมุมไปเป็นหมู่มันแหละอีมุม
ซ้ำแม่ลูกเว้ย
อีมุมสาวนี่
ขายใส่กันได้ทั้งหมดสองตัว เนาะ
ซ้ำแม่ลูกเลยนี่ แม่สาวน้อยเว้ยโอ้แม่สาวน้อย
กินยาดี
กินยาดี
ส่วนสีมันใสจริง
แป้วแป้วหัวแต่เศร้าเนาะน่ะเนาะมีแป้วเดียวเนาะ เพิ่นนั่นช่วงว่าหั่น
โอ้ยช่วงนั้นมันฮ้อนอีหลี
มาเอานายห้อยไหม เพราะนายห้อยไหมเพิ่นถนัดกับการเอางัวขึ้นรถ คอยสิอยู่ไกลๆดอกคอยนี่โอ้โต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  นายห้อยไหมเพิ่นถนัดกับเอางัวขึ้นรถ
มันเคยขึ้นเทื่อนึงง่ายอยู่ดอก
เออง่ายแล้วกันเคยนั่น
โอ้ยบ่เมียได้
นี่แหละแม่มึงน่ะ
โอ้ยดมกินนุ่มเลยโอ้ยดมกินนุ่มเลยเว้ย เอาเตะเตะตัวแม่เตะได้บัดนี่ เข้าไปลูกเข้าไป
มันคือแม่มึงบ่
ดมหากินนมแล้วโอ้เทียมกันบาดนี่
ไปขายนั่นเด้อ
สองแม่ลูกเนาะ
ไปขาย36
โอ้ยบ่ขายบ่ขายเอาไปเลี้ยง
37บ่ได้ว่าแนวอื่นเลย
เออเขาว่าแม่ลูกเลยเนาะไปนี่เนาะ
โอ้ยกระถาดมันเหลว
โอ้ยขี่รถไปนี่แม่ลูกตัวนี่
โอ้แม่ลูกโคมหนึ่งมาแล้วเขาว่าได้เนาะนี่เนาะ โอ้ยนายห้อยเพิ่นว่าได้ไปขายได้
ส่งตัวนี้จักหน่อยนี่นี่
เออฮะโอ้บักเถิกยังอยู่ เอาตัวนี้ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับนี่สิพามาอยู่หน้าละบาดนี่ลูกสาวข่อย อีแดงต้อยอีแดงต้อย พุ่นตัวนั้นอยู่ใต้ห่มไม้พุ่นตัวนั้น มีท้องไว้พุ่นบักเถิกนี่ก็ยังจะขายอยู่20,000 22,000เพิ่นว่าคันได้ราคานี่ ก็มาเอาเลย หรือว่าอยากต่อรองราคาก็มาต่อได้ยาวๆไป
มันต่อได้บักหลาย
ต่อได้บักหลายเลยแหละ ต่อได้เป็นว่าเลยนะครับ
บ่ต้องต่อน้อยว่าแนวนี่
เออคือของเพิ่นพ่อค้าเพิ่นวางซั่นละเด้
เว้าแนวนั้นโลด
เจ้าของงัวเพิ่นวางซั่นละเด้ เพิ่นว่า22นะครับเพิ่นว่า22ต่อได้ยาวๆเพิ่นว่ายาวคาว่าเราต่อได้เลยนะครับงัวตัวนี้นะครับสำหรับบักเถิก เถิกหน่อยกำลังเป็นบ่าว นะครับ สำหรับอันเจ้าของคอกเพิ่นว่าต่อได้ยาวๆเลย นะครับ ป้องบักใหญ่เลยได้ป้องใหญ่เลยได้หั่น ธรรมดาเลยตัวนี้สุดยอดเลย
ก็บ่ได้เลี้ยงเอามาขึ้นขนาดงัวบอกคนอื่นเอาไป
เอาออกเมื่อหน้าบัดนี้สองแม่ลูกนี่ <laughs> ขึ้นไปแล้วคือสองแม่ลูกอีหลีเนาะมันดมท้อง
โอ้ยก็สองแม่ลูก
ดมท้องอีมุมเลย
ลูกมันก็สีนี่ได้อินก็ได้
โอ้
สิโทษกัน
ว่า
แต่ว่ามีท้องได้นั่นอีมุมนั่นว่ามีท้อง2-3 เดือนนั่นแหละ
ไปแท่งเข้าก่อนมันก็เปลี่ยนเลย
อืม
เป็นงัวใหญ่
มันสวนมันง่ายดอกปล่อยหล่นแล้วมันบ่ ไปเหยียบอีหยังหรอก
นั่นละ ไป บาดนี้ออกเดินทางเฮาเมือนาครับพี่น้องครับ บาดนี้
หาหมูมาใส่
เบิ่งบักเถิกให้เพิ่นนี่จักรอบก่อนนี่ เพื่อมีคนสนใจบักเถิกเพิ่นนะครับ เพิ่นอยากได้ 22 นะครับ งัวเถิกตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับ 22,000 เท่านั้นนะครับ แต่ว่าต่อรองได้ ต่อกันยาวๆ เลย ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เออ บักอย่างงามเลยนะครับ งัวเพิ่นนะครับ หุ่นห้างเนี่ย โอ้ สุดยอดนะครับ งัวเถิกน้อย กำลังเป็นบ่าวนะครับ นี่นะครับ ไปสนใจงัวเถิกเอาไว้ขุนนะครับพี่น้องครับ สายขุนต้องเล่นตัวนี้นะครับ นะ เอาโฆษณาให้เพิ่นนำนะครับ เพิ่นจะขายสำหรับเจ้าของคอกเพิ่นนะครับ พอได้ เพิ่นว่าพอได้เล็มหน่อย ได้ตอดไปเพิ่นว่านะครับ เอา โอเค พี่น้องครับ เดี๋ยวออกไปนาก่อน บาดนี้เอางัวไปลงไว้นา นำกันพี่น้องครับ ไปกันต่อเลย อ้าว มาฮอดนาแล้วพี่น้อง มาฮอดนาแล้ว บาดนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับ เออ ลูกน้องไปไสเบิดเนาะมื้อนี้เนาะ ทีมงานวงราคาเสียเบิดแล้วมื้อนี้ เมื่อคืนพากันกินลาบเป็ดแล้วหนีเบิดพอ <laughs> คอกงัว คอกงัว พี่น้อง คอกงัว อ่ะ เอาลงไว้นี่เนาะ แก้จังไดล่ะ แก้เด้อ ผู้เฮ็ดเป็นนายฮ้อย มา มา มาอยู่นาเราดีกว่า มาค้ำมาคูณอยู่นาพี้เด้อ สองนางสาวนี่ สองแม่ลูกว่าซั่นเถาะ เอา ให้เป็นแม่ลูกกันแล้ว อีแดงต้อยกับอีนวลสี อีแดงต้อยกับนวลสี ฮอดเถียงแล้ว ฮอดนาเฮาแล้ว มาอยู่ไฮ่อยู่นาไป โอ้ โล่งโจ้ง คอกก็กำลังเฮือนใหม่กำลังแล้ว เฮือนใหม่เพิ่น จารย์ร้อย เฮ็ดหยังอยู่เถียงนั่น กินแต่ข้าวว่า มาเด้อ มาเด้อ เอางัวมาแล้วเด้อเนี่ย เฮ็ดหยังอยู่เถียงผู้เดียวนั่น โอ้ กินข้าวอิ่ม <laughs> นี่ครับ คอกงัวพี่น้องครับ กำลังได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ยังตั้งแต่หลังคา แต่ว่าคอกนี่เรียบร้อยแล้ว คอกนี่ มาลงมาพี่ หญ้าหลายๆ พี่ลงมา หญ้าปลูกไว้ให้คักกะดอ คือว่าสิเอาบักเถิกใหญ่มานำ มาอยู่บ่ บ่ ลงมา อีนวลลงมา เออ ไปลุยบาดนี่ โอ้ย พ้อหญ้าใหม่นะ เอา ปลูกไว้ตัวหนึ่งก็บ่ไปดอก ปลูกไว้ตัวหนึ่งก็บ่ไป แน่ๆ ไปเหยียบหญ้าละหมอนั่น โอ้ พ้อหญ้าใหม่นะ เอาดึง
กินไหน
บ่ทันได้กินหญ้าเลยแต่เช้านี่จัง
มันจ่อย
เอา <laughs> แนมมาเบิ่งอีก
เขาขายอะไรเขาก็บ่ให้ สิไปไสมาพี่
มาแม่ มาแม่ มาแม่
เล่น
หมอ โอ้ คือไปเร็วแต่บาดนี่
โอ้
หูสั้นทีรีไปแล้วบัดนี้
เพ่ เพ่ เพ่
แล้วทีมันกว้างบ่ คือแล่นไปหันได้บาดนี่ อะหมอ เออ มา นั่นมาแล้ว มาแล้ว <laughs> หูสั้นมาแล้ว
นี่ละแม่มึงน่ะ
เออ นี่ละแม่ จื่อไว้บาดนี่ สิแล่นหนีไปไส แล่นกลับมาคือเก่า นี่ผู้ไปเงาอันนี้ก็ได้ตัวนี้ เสือกยังคือสั้นแต่
หามาใส่
โอ้ย บ่บอกว่าหั่นซื้อเสือกมานำมาใคร
อ้าว ก็บอกแต่
อันนี้
อยู่บ่ ผูกไว้บ่
บ่หนีดอก ทางนี้ก็ดี มาไปมุม มา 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 มากินหญ้าพี่แล้ว ปุ่น ถ้าเฮ็ด ถ้าเฮือนใหม่แล้ว จั่งไปอยู่เฮือนใหม่
มันบ่ทันลึง ย่านมันแล่น
เออ ก็มัดไว้ซะก่อนนี่แหละ เดี๋ยวสิเอาเสือกยาวๆมาให้มันอยู่
แล่นนำทางเลย
อีแดงต้อยมึง บ่ต้องไปไสดอก บ่ไปไสดอก ว่าแต่ฮ้องมันมอ มันก็มาคือเก่าแหละ
เออ ได้ลึงสองมื้อสามมื้อแล้วปล่อยแล้ว
แน่ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องครับ ได้มาฮอดนาแล้วสำหรับงัวน้อยจารย์หลอยครับ กับแม่ กับงัวแม่อันกำลังมีท้องตัวนี้นะครับ 2-3 เดือนแล้วนะครับ เอาออกมาไว้ทุ่งนานะครับ เฮ็ดคอก บัดนี้ก็สิมุงหลังคา มุงหลังคาคอกให้เพิ่น ก็ยามมื้อแลงมาก็จั่งสิเอาเข้าคอกนะครับ ยามกลางเว็นก็เอาไว้นำหมู่นี่ละนะครับ หญ้านะครับ บ่ทันให้เหยียบดอก ให้เกี่ยวให้เอา ตัดให้เอานะครับพี่น้องครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ย จารย์หลอยนั่งกินข้าวแล้ว สูบยาทวนๆอยู่พุ้นน่ะ <laughs> เอาแม่เอ็มร้อยนะ เอ็มร้อยไป ไปจะตุนน้ำแน่น เอ็มร้อยสปอนเซอร์ เอาสปอนเซอร์ไหนเล่า เสียเหงื่อต้องสปอนเซอร์
จารย์ไปเอาเสา
ว่า เอาเสามาต่อเติมอีกติ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ คอกก็ดีนะครับ ยังแต่มุงหลังคาอย่างเดียวพี่น้องนะครับ อ่ะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับพี่น้องครับ เอางัวมาฮอดนาเรียบร้อยแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว หลังจากที่หางัวมาเป็นเดือนพุ้นละไปว่าหั่นนะครับ ถืกใจแล้ว บัดนี้ได้มาอยู่นาแล้วครับพุ้น ตัวแดงน้อยนะครับ ตัวแดงมาเป็นหมู่นะครับ อยู่นำกันเป็นคู่ จั่งบ่ฮ้อง จั่งบ่ฮน จั่งบ่แล่นหนีไปไสนะครับพี่น้องครับ อ้าว คลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วบัดเนี่ย ฮอดนาแล้วนะครับ ค้ำคูณ ค้ำคูณ บัดนี้มายาว